ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่น้อยคนนักที่จะได้อ่านและเข้าใจรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ แล้วเราจะปฏิรูปประเทศกันได้อย่างไร ถ้าเรายังไม่เข้าใจรัฐธรรมนูญ รายการของเราจะหยิบยกเนื้อหายากๆในรัฐธรรมนูญ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนให้เข้าใจกันได้ง่าย ๆ แบบไม่ต้องปีนกระไดฟัง ง่ายๆบ้านๆในรายการรัฐธรรมนูญกลางแปลง หลังจากที่เราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญมาแล้วในหลาย ๆ ประเด็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การสำรวจสภาพปัญหาของสังคมไทย การร่างรัฐธรรมนูญ สถาบันทางการเมือง ระบบการเลือกตั้งและพรรคการเมือง องค์กรอิสระและองค์กรตรวจสอบต่างๆ รวมถึงสิทธิทางการเมืองของประชาชน วันนี้เราจะนำประเด็นที่เคยพูดคุยกันแล้ว มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อมองหาทางออก และมองอนาคตของประเทศไทยร่วมกันครับ วันนี้เราอยู่กับนักวิชาการมากหน้าหลายตาครับ อาจารย์ณวัฒน์ อาจารย์ชมพูนุช อาจารย์ถวิลวดี อาจารย์นิตยา และอาจารย์วิลาวัณย์ครับ อาจารย์ถวิลวดีครับ เราคุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยมาหลายตอนแล้วนะ ตกลงแล้วปัญหารากเหง้าจริง ๆ ของการเมืองไทยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอาจารย์
พบว่าสิ่งที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือ คุณภาพของสังคมไทยที่อาจจะไม่เอื้อกับกระบวนการประชาธิปไตย คือเริ่มตั้งแต่คุณภาพทางด้านเศรษฐกิจสังคม ความมั่นคงทั้งหลายที่จะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเนี่ย อาจจะยังมีปัญหาทำให้ประชาชนบางส่วนเนี่ยไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยปกติ ก็ต้องใช้ รูปแบบของการไปอยู่ในอานัตหรือการพึ่งพิงในระบบอุปถัมภ์นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เรื่องของสวัสดิการสังคมนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ย เติบโตมาก็ยังไม่เท่าเทียมกับคนอื่นละเพราะว่าการศึกษาก็ยังไม่ได้นะพ่อแม่ไม่มีเงินที่จะส่งไปเรียนเนี่ยและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ความสามัคคีในสังคมนะนั่นคือรากเหง้าตัวหนึ่งที่ฉันมองว่ามันก็เป็นผลพวงจากไอ้ความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคมนั่นเองมันหมายถึงว่าเมื่อเรามีความสุขกินดีอยู่ดีมีความสุขเราก็พร้อมที่จะทำงานนอกเหนือจากเพื่อประโยชน์ตัวเองแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์คนอื่นก็ไปรวมตัวกันทำเพื่อประโยชน์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะทำให้ไว้เนื้อเชื่อใจกันทำงานร่วมกันมากขึ้นแล้วสุดท้ายเนี่ย ภาครัฐหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาคนให้เข้าสู่กระบวนการเหล่านั้นหรือไม่เขาเรียก ว่าการสร้างพลังให้ประชาชน มีความเข้มแข็งเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหนนี่ก็คือส่วนหนึ่งนี่คือปัญหาที่จะทำให้เกิด ความขัดแย้งแล้วก็ปัญหาการเป็นประชาธิปไตยที่ย่ำแย่นะคะนั่นก็คือสิ่งที่เราค้นพบ
อาจารย์ชมพูนุชครับอาจารย์ถวิลวดีเนี่ยเน้นไปที่เรื่องของมิติทางสังคมนะครับอาจารย์ชมพูนุชมองปัญหาการเมืองไทยยังไงครับ
คือตอนนี้มองว่าในรัฐธรรมนูญเองอะค่ะการจัดสรรเรื่องอำนาจบางเรื่องเรื่องการเมืองเนี่ยยังมีความไม่สมดุลกันอยู่ อย่างเช่นอ่านไปแล้วเนี่ยก็คือว่ารัฐธรรมนูญจะให้ สิทธิรัฐบาลในการขอประชามติ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยเป็น เสียงข้างมากในสภาคือหมายถึงในเมื่อรัฐบาลมาจากตัวสสนะคะก็คือเหมือนรัฐบาลก็เป็นพรรคที่ถือเสียงข้างมากอยู่แล้ว เหมือนกับให้รัฐบาลอยู่ฝ่ายเดียวในเรื่องของประชามติ อันนี้ก็คือเหมือนกับความไม่ได้ดุลเหมือนกัน เพราะว่าเอาแล้วเสียงข้างน้อยขอประชามติไม่ได้ คือเราต้องนึกภาพว่าในรัฐสภาค่ะทุกคนเป็นตัวแทนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเสียงข้างน้อยข้างมากคือเป็นตัวแทน
อาจารย์ณวัฒน์ครับ แล้วในเรื่องสิทธิในกระบวนการยุติธรรมครับมันเป็นปัญหาไหมครับของการเมืองไทยปัจจุบัน
จะบอกว่าเป็นปัญหามันก็เป็นมานานแล้วนะครับ เท่าที่ศึกษามาเนี่ยสิ่งที่สมบูรณ์แล้วคือตัวกฎเกณฑ์ทั้งหลายค่อนข้างจะสมบูรณ์ แต่ว่าปัญหาอยู่ที่กระบวนการบังคับใช้กฎหมายของผู้ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการตามกระบวนการเหล่านั้น ทั้งตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐเอง แล้วก็ตัวประชาชนเองอาจจะยังไม่มีความเข้าใจเต็มที่นักในเรื่องของกระบวนการต่างๆ ในการใช้สิทธิของกระบวนการยุติธรรมนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยเหมือนจะเป็นปัญหาที่เป็นทางการนะครับ การใช้สิทธิในกระบวนการยุติธรรม แต่บอกเกิดเวลาที่เรามีข้อพิพาทเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการดำรงชีวิตประจำวันของเราอะครับ เวลาเราจะเป็นคดีความกันเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายมาก ขับรถปาดหน้ากันเราก็ทะเลาะกันได้แล้วนะครับ แต่พอทะเลาะกันแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างรวดเร็วอย่างเป็นธรรมอย่างไร อันนี้มัน ขั้นตอนในชีวิตของคนไทยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องนี้เยอะเลยนะครับ
อาจารย์นิตยาครับในเรื่องของสิทธิชุมชนล่ะครับรากเหง้าของปัญหามันอยู่ตรงไหนฮะ
มันก็เป็นระยะเวลานานเหมือนกันนะคะที่ชุมชนถูกจำกัดสิทธิ์ในการเข้าถึงจนนานจนกระทั่งมารัฐธรรมนูญ 2540 2550 เนี่ยค่ะถึงจะมีการรับรองสิทธิของชุมชนไว้ในรัฐธรรมนูญ ทีนี้มันก็เลยเกิดปัญหาว่า สิทธิชุมชนเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับในทางปฏิบัตินะคะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายที่ให้กลไกหรือว่าแนวทางในการปฏิบัติต่อสิทธิชุมชนอย่างชัดเจน เพียงแต่ว่ามีการยอมรับแล้วในรัฐธรรมนูญค่ะ
มีการเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแต่ว่าในทางปฏิบัติเนื่องจากว่ามันไม่ถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาก่อนเป็นเวลานานมันก็เลยไม่ถูกยอมรับในเชิงปฏิบัติ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ครับอาจารย์วิลาวัณย์ฮะในเรื่องการกระจายอำนาจตอนนี้ก็พูดถึงกันมากเลยว่าจะต้องมีการปฏิรูปกระบวนการกระจายอำนาจอะไรอย่างเงี้ยให้ไปสู่ท้องถิ่นให้มากขึ้นเนี่ยนะครับ อาจารย์คิดว่ามัน รากเหง้าของปัญหาของการกระจายอำนาจในประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
ก็สำหรับการกระจายอำนาจในประเทศไทยนะคะจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆจังๆเนี่ยตั้งแต่การประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 40 โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่า มันมาถูกที่ถูกทางแล้วค่ะการกระจายอำนาจเพียงแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ก็คือว่ามันยังไม่สามารถขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจหน้าที่ไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นการกระจายรายได้นะคะการกำกับดูแลมัน กำกับดูแลเท่าที่จำเป็นสอดคล้องตามหลักอิสระของการปกครองตนเองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเปล่านะคะหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่ประชาชนเนี่ยมีสิทธิในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรื่องต่างๆเหล่านี้มันยังไม่เกิดขึ้นจริง ในทางปฏิบัติ
ครับก็คือมีปัญหาในเชิงปฏิบัติคล้ายๆกันครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ถวิลวดีครับ ดูเหมือนว่าเราจะมีปัญหาทั้งในเชิงเนื้อหาของรัฐธรรมนูญกระบวนการบังคับใช้รัฐธรรมนูญรวมไปถึงความสัมพันธ์ของผู้คนที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญด้วยนะครับอาจารย์คิดว่าประเด็นอะไรที่มีความสำคัญมากณเวลานี้นะครับที่เราจะต้องปฏิรูปกันครับ
ก็คือเรื่องของคุณภาพประชาธิปไตย คุณภาพของสังคมที่จะทำให้เอื้อต่อกระบวนการประชาธิปไตย ความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคมของประเทศจึงมีความสำคัญ การให้สวัสดิการประชาชนนะคะจึงมีความสำคัญ ตัวรัฐบาลเองเนี่ยจะทำงานนั้นให้สำเร็จได้ต้องมีธรรมาภิบาล คุณภาพประชาธิปไตยในแง่ของการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการที่จะให้ประชาชนเนี่ยลืมตาอ้าปากด้วยความคิดของพวกเขา แล้วก็ให้พวกเขากำหนดอนาคตของพวกเขาเอง แล้วก็ดูแลตัวเองได้มากขึ้น แทนที่จะต้องคอยพึ่งพิงนักการเมืองเหมือนอดีตนะคะ
ครับอาจารย์ชมพูนุชครับถ้าเราจะต้องมีการปฏิรูปกันวันนี้พรุ่งนี้นะครับ คิดว่าประเด็นไหนเราควรจะต้องเริ่มปฏิรูปกันก่อนนะ
อย่างแรกเลยก็คือว่า อยากให้มี กลไกการสะท้อนเสียงส่วนน้อยในสภาเป็นช่องทางในการคืนอำนาจการตัดสินใจให้ประชาชน จริงๆปัญหานี้เนี่ยเราเห็นได้ชัดจากเมื่อตอนที่มีปัญหาเรื่องร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเกิดปัญหาในสภา เช่นเสียงส่วนใหญ่เห็นว่า สิ่งนี้ที่จะลงมติให้ความเห็นชอบเนี่ยประชาชนต้องการแล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งในสภาจะเห็นว่านี่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนต้องการ เพราะฉะนั้นบางครั้งคืออาจจะต้องเปิดทางให้เสียงส่วนน้อยเนี่ยคืนอำนาจการตัดสินใจให้ประชาชน คืออย่างบางประเทศเนี่ยจะเปิดช่องให้เสียงส่วนน้อยสามารถ เอาร่างกฎหมาย คืออาจจะ1ใน10คือหมายถึงว่าเอาจากสส1ใน10หรือ1ใน3แล้วแต่เนี่ยนะคะ ก็คือเอาร่างกฎหมายตัวนั้นเนี่ยไปให้ประชาชนลงประชามติ แต่การจะวางกรอบคือกำหนดเรื่องนี้ลงไปเป็นกติกาเนี่ยก็คือเราก็ต้องทบทวนดีๆว่าเรื่องไหนที่ จะกำหนดจะต้องมีขอบเขตแค่ไหนอะคะส่วนเรื่องที่2เนี่ยก็คือมองจากสิ่งที่ตัวเองเคยทำวิจัยคือเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญซึ่งจะเห็นว่าให้อำนาจแก่สภาเพียงองค์กรเดียวในการให้ความเห็นชอบทีนี้เราก็ต้องกลับมาทบทวนดูว่าจริงๆควรจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมไหมอาจจะให้ส่วนร่วมในลักษณะที่สุดท้ายแล้วขอประชามติ อย่างเช่นถ้าต้องสภาให้ความเห็นชอบแล้วให้ขอประชามติจากประชาชนอีกครั้งหนึ่ง อย่างนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีค่ะคือทำให้อะไรๆดูสมดุลไม่ใช่ผูกขาดอยู่กับสภา
ครับ อาจารย์ณวัฒน์ล่ะครับประเด็นไหนที่ต้องปฏิรูปกันก่อนนะ
เอาของที่มีอยู่ให้มันดีก่อนก็น่าจะพอไปได้นะครับสิ่งที่ผมมองว่าจำเป็นต้องทำให้ได้เร็วที่สุดตอนนี้ก็คือ ทำให้การบังคับใช้กฎหมายในส่วนของการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเป็นไปได้จริงให้มากที่สุดนะครับเรื่องของการเข้าถึงอย่างมีความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงไม่ทั่วถึงกันนะครับ คือบ้านเราเราอาจจะรู้สึกแบบเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับว่าถ้าทะเลาะกับคนที่มีเงินแล้วเนี่ย ก็อย่าไปคิดเลยว่าเขาจะต้องได้รับผลอะไร ซึ่งมันเป็นความคิดที่ มันมีพื้นฐานจากต้องมีความบกพร่องในระบบสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องระบบการบังคับใช้กฎหมายเราถึงเกิดความคิดอย่างนี้ได้ ในสังคมที่การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมเนี่ย ปัญหาอย่างนี้เราก็ ไม่คิดถึงมันอยู่แล้วเราคิดว่าทุกคนจะอยู่อย่างเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายได้ สิ่งองค์ประกอบสำคัญก็คือ1ตัวประชาชนที่จะเข้าใช้สิทธิ์เองต้องเชื่อมั่นก่อนนะครับว่าเราสามารถเข้าถึงได้2เจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ต้องสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็บวกกับส่วนเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปัจจัยอื่นๆที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเช่นปัจจัยเรื่องงบประมาณปัจจัยเรื่องกำลังคนปัจจัยเรื่อง โอกาสต่างๆของเจ้าหน้าที่ที่จะสามารถดำเนินการได้อย่างทั่วถึงมันต้องมีการส่งเสริมครับ
อาจารย์นิตยาครับในเรื่องสิทธิชุมชนเนี่ยมันมีประเด็นอะไรสำคัญที่เราจะต้องหยิบยกขึ้นมาปฏิรูปกันก่อน
ทางแรกก็คือ การปฏิรูปเกี่ยวกับเรื่องสื่ออะค่ะ สื่อแล้วก็การรับฟังข้อมูลข่าวสารนะคะการเลือกรับชมข่าวสารแล้วก็เลือก สิ่งที่ถูกใจกับตนเองอะค่ะจะทำให้เกิดอคติอคตินี้ก็คือมีรักกับเกลียด แล้วก็ตัวนี้ค่ะมันอาจจะไปส่งผลต่อ ความเป็นชุมชนที่มีอยู่ในชุมชนเพราะว่าคือถ้าคุณเห็นแตกต่างกันแล้วเนี่ยในแต่ละชุมชนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดี กันมาอยู่แต่เดิมเนี่ยก็อาจจะแตกแยกกันก็ได้นะคะแล้วก็ประเด็นที่2ที่น่าจะปฏิรูปก็จะเป็นช่องทางการนำเสนอข่าวสารหรือว่าเผยแพร่ข่าวสารน่าจะเพิ่มช่องทางข่าวสารให้เข้าถึงตัวชุมชนมากขึ้นเพราะลักษณะของชุมชนเนี่ยลองนึกภาพชุมชนที่อยู่ในชนบทบางที่เขาก็อาจจะไม่พร้อมที่จะเข้าถึงทางเว็บไซต์จะเข้าคลิกดูในเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับเขาอาจจะมีช่องทางทางโทรทัศน์ก็ได้ทางหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นก็ได้หรือว่าทางเคเบิลท้องถิ่นก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อาจารย์วิรวรรณครับแล้วเรื่องของการกระจายอำนาจล่ะครับมันยังมีประเด็นอะไรต้องปฏิรูปอีกไหมฮะ
อยากจะผลักดันให้มันเกิดการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมให้เห็นอย่างเด่นชัดนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระจายอำนาจภารกิจหน้าที่สู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจนกระทั่งปัจจุบันนี้ การกระจายอำนาจหน้าที่เหล่านี้มันก็ยังไม่เกิดขึ้นสมบูรณ์ครบถ้วนตามแผนที่ได้กำหนดไว้ทีนี้ในเรื่องของรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เช่นเดียวกันจากแผนของการกระจายอำนาจเนี่ยเคยมีการกำหนดไว้ว่าให้มีการกระจายรายได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย 35% แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ถึง 35% ต้องมีการเปลี่ยนแผนให้มันอยู่ที่ 29% เรายังต้องพิจารณาในเรื่องของการ พัฒนาแหล่งรายได้ใหม่ๆให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือไม่ที่ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพารายได้จากการอุดหนุนจากรัฐบาลหรือภาษีแบ่งหรือเงินจัดสรรจากรัฐบาลเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะทีนี้เรื่องต่อไปเป็นเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษมันอาจจะยังอยู่ในช่วงของการยกร่างพระราชบัญญัติต่างๆแต่ว่ามันก็ยังไม่มีการขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมทีนี้ในเรื่องของตัวการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารกิจการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การมีส่วนร่วมของประชาชนในปัจจุบันเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่งเนี่ยก็ ให้ความสำคัญแล้วแหละรู้จักแล้วแหละว่าจำเป็นที่จะต้องให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารงานแต่ทีนี้ยังลืมคำนึงถึงคุณภาพของการมีส่วนร่วมของประชาชนหรือระดับการมีส่วนร่วมของประชาชนที่มันอยู่ในระดับที่สูงขึ้นไม่ใช่แค่ว่า รับฟังข้อมูลข่าวสารเพียงอย่างเดียวเท่านั้นประชาชนเนี่ยยังสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการร่วมคิดร่วมวางแผนเลยก็ได้ร่วมปฏิบัติร่วมทำร่วมรับผิดชอบผลที่มันจะเกิดขึ้นนะคะร่วมรับผลประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะคะทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นประเด็นที่อยากจะผลักดันให้มันเกิดการกระจายอำนาจอย่างเห็นอย่างเด่นชัดแท้จริง
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ถวิลวดีครับดูเหมือนว่าเราก็พอจะเห็นปัญหานะครับแล้วก็มีข้อเสนอแนวทางนะครับหลายฝ่ายก็พูดกันเรื่องปฏิรูปอะไรที่จะทำให้เราปฏิรูปในเรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคมอะไรพวกนี้สำเร็จสักทีฮะ
ก็รัฐบาลต้อง สร้างรัฐสวัสดิการให้เป็นจริงนะคะเรื่องของภาษีเรื่องวินัยการเงินการคลังก็ต้อง ถูกต้องด้วยนะคะไม่ใช่ใช้นโยบายประชานิยมถ้าจะมีสวัสดิการที่ดีแล้วเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการปรับอัตราภาษีอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าทุกคนจะได้สวัสดิการโดยเท่าเทียมกันการยึดมั่นในเศรษฐกิจพอเพียงประชาชนหลายคนก็ รู้สึกว่าถ้าเขาอยู่ในสภาพที่มีความพอเพียงเนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาประเทศได้แล้วก็จะทำให้ความรู้สึกว่าอยากได้อยากมีในสิ่งที่ไม่ควรจะมีเนี่ยมันก็น้อยลงจะไม่ไป สนับสนุนระบบการทุจริตอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะทำก็คือเรื่องของการส่งเสริมการเมืองภาคพลเมืองเพราะว่ามันจะเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยได้สามารถกำหนดทิศทางของประเทศด้วยตัวพวกเขาและอนาคตของพวกเขาซึ่งตรงนี้จะเป็นการสร้างพลังทางสังคมที่ยิ่งใหญ่นำมาสู่การแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำได้นะคะ
ครับอาจารย์ชมพูนุชครับอาจารย์พูดถึงเรื่องของการรับรองเสียงส่วนน้อยการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นโดยเฉพาะผ่านกระบวนการลงประชามติ ทำยังไงให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ จริง
ก่อนอื่นคือตกลงกันก่อนนะคะว่า ต้องคุยกันก่อนว่าจริงๆเนี่ยถ้าสมมติเราจะเลือกใช้ให้เสียงส่วนน้อยสามารถขอประชามติได้ก็อย่างที่แจ้งเมื่อกี้ต้องกำหนดกรอบไว้ชัดเจนค่ะอะไรขอได้อะไรขอไม่ได้มีขอบเขตแค่ไหนแล้วก็อย่างเรื่องหรือเรื่องกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญก็เช่นกันนะคะก็คือว่าต้องขีดเส้นไว้อะค่ะให้ชัดเจนว่าตกลงจะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในทางไหนทีนี้จะทำยังไงให้ เกิดผลขึ้นมาได้จริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดเอาในทางกฎหมายเนี่ยก็คือวิธีการเดียวที่เห็นก็คือต้องแก้รัฐธรรมนูญคือเรามีสภาแล้วเราก็เอาสิ่งที่เราตกลงกันไว้เนี่ยคือบัญญัติขึ้นเป็นรัฐธรรมนูญแล้วก็ส่วนในทางปฏิบัติเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนสิ่งหนึ่งที่ต้องมาคู่กันก็คือว่าการให้ข้อมูลกับประชาชนแล้วก็ให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูล
อาจารย์ณวัฒน์ครับอาจารย์ณวัฒน์ได้ชี้ให้เห็นว่าบางทีกฎหมายมันก็ออกมาดีกระบวนการแล้วก็ออกแบบไว้ดีแต่ว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการบังคับใช้ในทางปฏิบัตินะครับ อาจารย์คิดว่าอะไรที่จะทำให้การปฏิบัติใช้หรือบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันสำเร็จได้จริงๆสักทีฮะ
เราต้องทำให้เกิดความตระหนัก ตระหนักนี่คือตระหนักทุก ทั้งกระบวนการเลยคือก้อนกฎหมายมันมีทั้งคนบังคับใช้คนใช้รู้กฎหมายชัดเจนเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าคุณแม่นในข้อกฎหมายและคุณเข้าใจว่าสิทธิของคุณทำอะไรได้บ้างเนี่ยคุณเอาไปอ้างต่อกับคนที่มีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายได้สองก็คือต้องมีความตั้งใจอย่างมุ่งมั่นจริงๆของเจ้าหน้าที่ที่สามารถจะทำเรื่องนี้ให้มันทำได้ถ้าประชาชนมีความเข้มแข็งมั่นใจแล้วก็รับทราบรับรู้สิทธิ์ของตัวเองเนี่ยมันจะก้าวกระโดดเลยครับ ทุกเรื่องนะครับถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเราจะมีแรงจูงใจที่จะ บังคับบัญชาตัวเองให้ไปทำกิจกรรมอีกหลายอย่างเลยนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ก็จะตามมาเองครับเพราะฉะนั้นประชาชนมั่นใจในสิทธิ์ของตัวเองก่อนนะครับ
อาจารย์นิตยาครับอาจารย์นำเสนอประเด็นปัญหาแล้วก็ประเด็นสำคัญที่ควรจะปฏิรูปในเรื่องของสิทธิชุมชนมาหลายหลายเรื่องนะครับ อะไรที่จะทำให้เรื่องของการ ปฏิรูปในเชิงเกี่ยวกับสิทธิชุมชนเนี่ยมันสำเร็จเป็นรูปธรรมอะ
ก็จะเป็นเรื่องของการได้รับการยอมรับ ทีนี้จะทำยังไงให้ได้รับการยอมรับก็ขอเสนอ2แนวทาง แนวทางแรกนะคะก็คือจะต้องเสริมศักยภาพหรือความสามารถของชุมชน ส่วนแนวทางที่2ก็คืออาจจะต้องกำหนดกลไกเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะ มาดำเนินการหรือว่ามีกิจกรรมที่รับรองต่อสิทธิชุมชนมากขึ้น ส่วนประเด็นที่2ที่บอกว่า ควรจะมีกลไกอะไรพวกนี้ค่ะ คือณตอนนี้ยังไม่มีกฎหมาย ที่ออกมาชัดเจนนะคะ ที่จะมารองรับต่อรัฐธรรมนูญว่าจะให้มีขอบเขตสิทธิชุมชนแค่ไหน แล้วถ้ามีปัญหาประมาณนี้ใครจะเข้ามาจัดการได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ควรจะมี การทำกฎหมายตัวนี้เพื่อที่ว่า ภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะได้มีแนวทางปฏิบัตินะ ไม่ใช่ว่าพอเกิดปัญหาขึ้น เขาก็จะบอกว่าไม่มีแนวทางปฏิบัติ อะไรแบบนี้ค่ะเป็นต้น
ครับ อาจารย์วิรวรรณฮะดูเหมือนประเด็นเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยเราก็พูดกันมายาวแล้วก็มีความก้าวหน้าพอสมควรแต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่ามันยังมีประเด็นต้องปฏิรูปอีกเยอะเลยนะครับทีนี้ ทำยังไงล่ะครับที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้นะครับมันถูกผลักดันให้เกิดผลในทางปฏิบัติได้อย่างแท้จริง
ภาครัฐจะต้อง มีความจริงใจแล้วก็จริงจังในเรื่องของการกระจายอำนาจอย่างแท้จริงนะคะ ส่วนที่2เนี่ยคงเป็นตัวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอง ผู้ที่จะได้รับการกระจายอำนาจ ได้รับการกระจายรายได้งบประมาณ หรือเรื่องอื่นๆเนี่ยมาสู่ตัวเองเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีศักยภาพความพร้อมหรือยังที่จะเป็นหน่วยงานหลักในการจัดบริการสาธารณะให้กับประชาชนในท้องถิ่นของตัวเองนะคะ ส่วนที่3เนี่ยก็คงจะเหมือนกับทุกท่านก็คือภาคประชาชน ภาคประชาชนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของการ ปกครองตนเองหรือยังการมีส่วนร่วมในการปกครองท้องถิ่น การมีส่วนร่วมในการบริหารกิจการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือยัง ตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้แล้วทราบรู้และเข้าใจหรือไม่ว่าตนเองเนี่ยสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้อย่างไรบ้างในเรื่องของการปกครอง